แน่นอนวันนี้ต้องมี
รองเท้า
รองเท้ารุ่นใหม่ๆพูดถึงกันหน่อย
มาพูดถึง ครับผม คือรองเท้ารุ่นนี้ค่อนข้างที่จะหายาก
เป็นรุ่นที่ว่า
Exclusive
Exclusive สำหรับร้านเรา
ครับผม
คือในไทยนะ Official อ่ะจะมีแค่ร้านเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SGUB GURU รายการที่รู้ลึกเรื่องจริงเรื่องรองเท้าฟุตซอลและฟุตบอลนะครับ
SGUB GURU นะครับผม ครับผม
วันนี้มาพบกับรุ่นนี้ครับ
Asics Ds Light X-Fly 4 นะครับผมโอเค
X-Fly 4 มันจะมีด้วยกัน 2 สีนะครับ เป็นสีที่เข้ามาพร้อมกันเลย
ครับผมโอเคมาเปิดกล่องนะครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดกล่องให้ดู เหมือนเดิมครับสำหรับหลายๆท่านสงสัย เอ้ยเป็นรองเท้าตัวท็อป แต่เจ้า Asics นี้จะไม่มีถุงผ้านะครับ
ครับผมก็คือ
จะมี สีนี้สีขาวฟ้า
ครับผมแล้วก็สีพิเศษ
ครับผม
นั่นก็คือเป็นสีขาวทอง
ครับผม โอ้เป็นขาวทอง
โหสีนี้ต้องบอกเลยครับว่า
นี่คือ เป็นไงบ้างครับ
ดู หล่อมาก
โอ้โห สีแบบหล่อๆ ยืนหล่อๆในสนาม
ใช่ครับ คือจริงๆ
แล้ว ขอปิดกล่อง
บอกส่วนตัวนะส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบรองเท้าสีขาว
ครับ
เป็นคนที่ชอบรองเท้าสีขาวมากนะผมก็คือเจอสองสีนี้เข้าไป อยากเก็บไว้ทั้งคู่
นี่ผมไปย้อมผมมาเพื่อรองเท้ารุ่นนี้เลยเนี่ย
อ๋อจริงไหมเนี่ย
<laughs> พูดเล่นพูดเล่น
ครับผม
ก็คือเจ้าสองตัวนี้แน่นอนเป็นรองเท้าแบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ
ครับผม
จริงๆเป็นรุ่น DS Light X-Fly เนี่ย คือจริงๆมันมีมาประมาณ 5-6 ปีแล้วสำหรับเจ้ารองเท้ารุ่นนี้แต่เป็นตัวนี้มาถึงตัวที่
ครับผม ครับ
4 แล้ว แน่นอน detail เป็นไงบ้างครับ
จาก หน้าตาตัวรองเท้านะครับผมก็คือดูค่อนข้างโฉบเฉี่ยว
เป็นโฉบเฉี่ยวปรับให้แบบ speed ขึ้นดูแบบ
คือ ดูแล้วแบบมีความกระชับแต่ที่ดูก็คือหน้าเท้าเนี่ยกว้าง
เป็นรองเท้าใส่สบายนั่นเอง
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ก็คือ และที่สัมผัสได้เลยนะครับผมก็คือด้านหน้า
ทำไมครับ
เป็นหนังจิงโจ้ครับผม
โอ้โหคงความนุ่ม
ก็คือโอ้โห บอกเลยว่าหนังจิงโจ้เขานุ่มมาก
เรียกว่าเป็นคุณภาพดีไม่แพ้แบรนด์อื่นๆเลย
ครับผม ครับผม
สำหรับเจ้าตัว DS Light X-Fly 4 นะครับ
ครับผม คือด้านหน้าเนี่ยคือจริงๆต้องบอกว่าตัวด้านหน้าเป็นหนังจิงโจ้ครึ่งหน้านะครับผมก็คือช่วงนี้
ครับ
ครับผมก็คือ
ลายเย็บเป็นเอกลักษณ์ของ ASICS อยู่แล้ว
ครับผม
แล้วก็ส่วนด้านหลังตรงส่วนกลางของรองเท้า upper เนี่ยก็จะเป็นหนังสังเคราะห์คุณภาพดีครับคือทำเลียนแบบคล้ายๆกับกึ่งๆหนังแท้เลย
ครับผม
น้ำหนักเบาไม่แพ้กันเลย
ครับแต่ตอนผมจับขึ้นมาตอนแรกสัมผัสนี่ก็คือ ทีแรกคิดว่าเป็นหนังแท้
โอ้โหครับผมนุ่มไม่แพ้กัน
ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ เหมือนหนังแท้มากต้องบอกอย่างนี้เลย
หรื อเป็นหนังแท้หรือเปล่าเนี่ย
เป็นหนังสังเคราะห์นะครับผม
สังเคราะห์นะครับผม
ครับผม
สาเหตุที่ทำไมถึงว่ารุ่นนี้ถึงทำเป็นหนังสังเคราะห์ช่วงกลางครับเพราะว่าอะไร
คืออย่างแรกเลยคือตัวรองเท้าปกติเนี่ยถ้ารองเท้าเราทำเป็นหนังจิงโจ้เป็นหนังทั้งตัวเนี่ย
ครับ ครับ
คือโอกาสคือปกติเราใส่ไปก็เกิดการขยายต้องบอกอย่างนี้เลยว่า
มันจะมีการขยายตัว
ใช่ครับพอว่าทำไมไม่ทำเป็นหนังเต็มตัวเนี่ยคือการขยายของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้รองเท้าเกิดการเสียทรง
มันจะย้วยมันจะไม่กระชับเท่า
ใช่ครับ
คือพอใส่
ครับผม
รุ่นนี้มาเพิ่มเทคโนโลยีทำเป็นหนังสังเคราะห์เพื่อทำให้แบบรองเท้ามันมีทรงขึ้น
มีน้ำหนัก ครับผมและน้ำหนักเบาด้วยนะครับผม
และน้ำหนักเบาขึ้น แต่ยังคงใส่ความนุ่มของหนังแท้ช่วงครึ่งหน้าอยู่
ครับผม
ตัวนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นแต่ made in เวียดนาม
เวียดนาม
เป็นเวียดนามแต่ที่สำคัญเลยเป็น Japan Quality นะครับ คือมาตรฐาน
ครับผม
Japan แน่นอน คือแน่นอนว่ามันแบบไม่ได้แบบด้อยกว่าที่อื่นเลย เขามีมาตรฐานสูงอยู่แล้วสำหรับแบรนด์นี้
ครับ อ่ะพูดถึงดีกว่าเทคโนโลยีที่ให้มากับตัวรองเท้ารุ่นนี้มีอะไรบ้างครับ
เทคโนโลยีแรกเลยนะครับ เป็น Moistech ออกเสียงดีนะครับ Moistech
อ่ะ
Moist แน่นอนมันแปลว่าความชุ่มชื้น
นี่นะครับเขียนไว้ตรงนี้นะครับผม
เทคโนโลยี มันคือเทคโนโลยีที่ว่าใส่เข้ามาเพื่อเอาเวลาสมมติคุณไปเตะบอล
ครับผม
แล้วเป็นสนามหญ้าเปียก หรือแบบสนามเปียกหนามอะไรเงี้ย แล้ว พอรองเท้ามันแห้งอ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นหนังแท้เวลามันแห้งแล้วมันจะแข็ง
ครับ
แต่ไอเทคโนโลยีเนี้ยที่เขาใส่เข้ามาน่ะมันจะช่วยให้รองเท้าอ่ะมันมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาคือง่ายๆ
อืม ครับผม
คือมันจะไม่แข็งตัวแล้วหนังมันก็จะทำให้แบบคุณภาพนุ่มฟูอยู่อย่างดี
คือรักษาหนัง
ใช่ครับผม
ของเรา คือต้องบอกอย่างนี้ครับรองเท้าหนังเนี่ยปกติคือเขาจะไม่ได้ถูกกับน้ำ
ใช่
มากครับผมก็คือเวลาใส่รองเท้าหนังแน่นอนแหละเขาใส่สบายนุ่มแต่ก็ต้องดูแลนิดนึง
ครับผม ใช่ครับผม
ครับผม
สำหรับเจ้าเทคโนโลยีนี้นะฮะ Moistech
ครับผมอ่ะแล้วก็มาดูด้านในนะครับผม
ด้านในครับผม
ด้านในตัวนี้ทำมาเพื่ออะไรครับ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนเป็น texture ขึ้นมาเป็นผิวสัมผัสสากๆคล้ายๆแบบคล้ายๆกระดาษทรายครับผม แล้วก็
ครับผม
คือมันจะช่วยโอบรัดอุ้งเท้าด้านใน
ครับ
ช่วยในการแบบพวกช่วงแปบอลช่วงจับบอลอะไรด้านในครับผม
อืม ก็คือช่วยในการสัมผัสบอล
ใช่ มันเป็น texture ขึ้นมา สากๆตรงนี้นะฮะ คล้ายๆแถบปั่นแหละ แต่มันจะไม่นูนเท่า จะช่วยในการจับบอลสัมผัสบอล
ครับผม
คือเหมือนเป็นเทคโนโลยีที่ว่าใส่เข้ามาเพื่อแบบให้พยุงอุ้งเท้าด้วย
ครับแต่มีความหนืดนะจับดู
ใช่ใช่ใช่มันจะมีความหนืด
ครับผม
คืออาจจะช่วยจับบอลดีขึ้นช่วยแปบอลอาจจะแบบมีสัมผัสขึ้น
อืม ครับผม
และที่สำคัญคือช่วง เกาะส้นรองเท้า
ต้องบอกว่าแข็งแรงมาก
ชุดพื้นจะเป็น ใช่ครับแข็งมาก ชุดพื้นนี่จะเป็นชุดพื้นเดียวกันเลยครับ เหมือนเป็นเกราะขึ้นมา
ครับผม
มาดูที่ชุดปุ่มดีกว่า
อ่ะสิ่งที่เห็นอย่างแรก
เป็นปุ่ม
นี่
เรียกว่าปุ่มอ๋อหมุด
ครับผม
หมุดนี่คือแน่นอนรองเท้าสมัยใหม่อ่ะอาจจะแบบ ไม่ค่อยได้แบบใส่ใช่ไม่ค่อยเจอละเพราะว่าจริงๆอ่ะหมุดอ่ะมันสมมุติถ้าเป็นรองเท้าสมัยก่อนนะครับ
ไม่ค่อยเจอแล้ว ใช่ครับผม นี่นะครับ
มันจะเหมือนกับว่าใส่มาแล้ว มันจะหนัก
ใช่ครับผม
แล้วพอเป็นรองเท้าสมัยใหม่ๆเนี่ย พอ ใส่หมุดมามันหนักปุ๊บแต่รองเท้าสมัยใหม่มันจะเน้นน้ำหนักเบาขึ้น
อืมครับผม
มันก็เลยทำให้ว่าไอ้หมุดเนี่ยรุ่นใหม่ๆไม่ค่อยมี แต่เจ้าตัวนี้
ครับผม
มีสองหมุด หมุดนี้คือแน่นอนป้องกันพวกรองเท้าหนังเปิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคือช่วยความคงทน
อ่า
แต่ตัวนี้ใส่หมุดเข้ามานี่คือไม่ได้ทำให้หนักขึ้นเลย
ครับผม
ก็คือยังเบา เดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักกันทีหลังใช่
จากที่สัมผัสจับดู อ่ะโอเคอ่ะชุดพื้นก่อน
แล้วชุดพื้นเป็นปุ่มแบบนี้ครับ ปุ่มกลมเดี๋ยวให้ดูชัดๆหน่อย
ต้องบอกว่า มีเขาเรียกอะไร ปุ่มกลมที่
แล้วก็มีเหมือนแบบคล้ายๆเป็นแบบตะไบนิดนึงให้แบบ
ครับผม
มีความเป็นเหลี่ยมมีความเว้านิดนึงเหมือนแบบช่วยในการแบบว่าเวลาวิ่งแล้วแบบยึดเกาะดีขึ้นเนาะ
ครับผม ครับผมในการออกตัวหรือ
ช่วยในการจิกพื้นมากขึ้น
ครับผม ต้องบอกเลยว่า วัสดุจับแล้วแบบดีมาก
ใช่ครับคือเอาง่ายๆคือพอเป็นรองเท้าสมัยใหม่ก็เน้นเรื่องน้ำหนักเบา แล้วก็ยังเสริมพวกความแบบการป้องกันพวก เขาเรียกว่าอะไรเอ็นร้อยหวายอะไรก็ยังมีอยู่พวกอะไรเงี้ยครับข้างหลังนี่ก็จะเป็นเหมือนเป็นผ้ากำมะหยี่
เอ็นร้อยหวาย ครับผม ด้านในนะครับตรงนี้นะครับผม
ด้านใน upper นะครับจะเป็นผ้ากำมะหยี่นิดนึง ช่วยในการแบบยังไงครับใส่รองเท้าแล้วมันจะ ไม่ลื่นป้องกันการกัดด้วย
ใช่ครับผม
สิ่งที่ผมชอบมากสุดของเจ้ารุ่นนี้เลยนะครับผมจะเป็นรูร้อยเชือกที่เพิ่มขึ้นมา คือบางคนอะเท้าแบนเนี่ยแล้วรองเท้าเวลาใส่แล้วมันจะปริข้างๆ
ครับผม ครับผม
คือพอมีรูร้อยเชือกนี้เพิ่มขึ้นมาแน่นอนมันทำให้แบบความกระชับในการใส่มากขึ้นนั่นเองครับผม
ครับผม ที่ผมเห็นตรงเนี้ย รูตรงเนี้ยคือทำมาเพื่ออะไรครับ
โหอันนี้น่าจะเป็นการ
ตรงลิ้น
ระบายอากาศแล้วก็ลดน้ำหนักในตัวด้วยครับผมแต่มันอาจจะไม่ลดมากนะแต่อาจจะเหมือนกับทำให้มันเบาขึ้นนั่นเองคือแบบอาจจะทำให้แบบมันระบายอากาศด้วยอะไรในเวลาเราใส่รองเท้าไปกินอับกินอะไรเงี้ย
อ๋อครับผม ครับผม
มันจะมีแน่นอน
โอเค
มาพูดถึงเรื่องไซส์กันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัวนี้ผมแนะนำเลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้ใครใส่ไซส์ไหนแนะนำใส่ตรงไซส์ได้เลยครับผมคือผมบอกก่อนว่าตัวนี้รุ่นก่อนอ่ะสีก่อนจะมีเป็นสีแดงอ่ะผมลองใส่แล้วมันจะลดเหมือนว่าผมจะใส่ลดไซส์ไปไซส์หนึ่งแต่เจ้าตัวเนี้ยเหมือนผมใส่ตรงไซส์แล้วมันจะพอดีกว่า
ครับผม
ถ้าเทียบกันก็คือสำหรับคนที่แบบยังไม่เคยลองหรือแบบคิดว่าใส่รุ่นก่อนแนะนำให้มาลองก่อนแต่ถ้าใครที่เคยใส่อยู่แล้วแล้วรู้ว่าตัวเองไซส์ไหนก็คือจะสั่งไซส์ตรงไซส์ได้เลยครับผม
ครับผม โอเค ครับผม ครับผมโอเคเดี๋ยววัดพื้นให้ดูเลยดีกว่า
ได้ครับมาถึงตอนวัดพื้น
เพื่อความชัวร์ให้ดูแผ่น soft ก่อนนะครับผม
โอ้โห
ก็คือ
เจาะรูขนาดนี้คือเน้นน้ำหนักเบาเลย
เบาแน่ๆคือเบาจริงครับผมแล้วก็นุ่มมาก
ครับผม
ต้องบอกอย่างนี้เลยคือเขาเป็นกำมะหยี่เหมือนกันนะครับผมก็คือแต่ไม่ได้มีความหนืดมากเท่าไหร่
ครับผมลองวัดเลยอันนี้เอาไซส์
ครับผม เดี๋ยวผมดูไซส์ให้
275มานะครับ
เป็นไซส์ 2.75 ครับผม
ผมลองวัดพื้นละ มันจะได้ประมาณ280คือ oversize ประมาณ 0.5 เองสำหรับวัดพื้นนะแต่ถ้าคนเท้าเรียวหรืออะไรเงี้ยอยากลองใส่ลดไซส์เพื่อความกระชับก็ได้แต่ถ้าคนเท้าปกติหรือเท้าบานก็แนะนำใส่ตรงไซส์ดีกว่าครับ
0.5 ครับผม ครับผม
มาที่น้ำหนักนี่คือปกติถ้าเป็น เจ้าแบบแบรนด์อื่นแบบ Mizuno Neo อะไรเงี้ยหนักประมาณ200กรัมนะ190กรัมถ้าไซส์เล็กประมาณ200
ครับผม
190ประมาณนี้
เรามาดู ASICS
อันนี้ไซส์ 9.5 US นะครับ275 ลองดู
โอเค
วัดพื้นวัดน้ำหนักกันไปเลย
ครับผม
214กรัม
214 กรัมจริงๆ
ก็คือ มากกว่าเจ้า พวกแบรนด์ Mizuno นิดนึง 10 กรัมแต่ก็คือไม่ต่างกันมาก
ครับผม
ยิ่งไซส์เล็กก็ยิ่งเบาเข้าไปอีก
ครับผม คือจริงๆเนี่ยในไทยเนี่ยคือบอกเลยกันว่าจะไม่ค่อยเห็นใครใส่ แต่ถ้าเรา
คือตอนนี้เริ่มมีใส่กันแล้ว แต่
ครับผม
เริ่มคือมันเป็นแบรนด์ที่กลับมาทำตลาดในไทยมากขึ้น
เริ่มมีนักเตะหยิบเข้าไปใส่ ครับผม
แล้วในปีนี้จะมีแบบรุ่นใหม่ๆเข้ามาอีกเพียบ
ครับผมแต่ถ้าคุณติดตามเจลีก ต้องบอกอย่างนี้เลยว่าในเจลีกนี่ค่อนข้างใส่กัน ค่อนข้างเยอะมาก
ยังแพร่หลายบอกเลยตอนนี้แบบทีมชาติอะไรอย่างงี้ก็คือเจ้า
ครับผม
Asics ตัวนี้คือใส่กันบาน
ครับผม
หลายๆคนที่แบบ เป็นชาวญี่ปุ่นด้วยอะไรด้วยก็ในเจลีกก็จะนิยมใส่รุ่นนี้
ครับผม
คือถือว่าเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพไม่แพ้กันนะครับ
ครับ
เอางี้ดีกว่า 2 สีนี้แน่นอนหาได้ที่เราที่เดียวยังไม่พอ
ใช่ครับผม
สีนี้ limited อีก
ครับผม
อันนี้แค่จะที่ไทยในที่เข้าที่เราที่เดียวในไทยด้วย
ครับผม
แต่สีนี้ก็เข้าที่เดียวในไทยเหมือนกันที่เรา
ใช่ครับก็เหมือน หาที่ไหนไม่ได้เลย
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาป้ายนะครับผมอยู่ที่ 6,500 บาท
เราชาว SGUB SoccerGate Soccer Club มีราคาพิเศษแน่นอน
ครับผม
ใช่ครับ แนะนำใครสนใจรองเท้ารุ่นนี้นะครับ หรือมีเขาเรียกมีอะไรคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติม หรือสนใจจริงๆทัก
อืม สอบถามเข้ามาได้
คอมเมนต์มาได้เลยทักเข้ามาได้เลย
ครับผม
สาขาที่เรามีตอนนี้เรามี2สาขาแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผมมีที่ไหนบ้างครับ
ก็คือ เป็นสาขาที่บางใหญ่นะครับผมก็คือตลาดบีบีมาร์เก็ตบางใหญ่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผม
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งสาขานะครับผมเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลยก็คือที่รังสิตคลองหนึ่ง
ครับ ครับผม
ครับผม
คือเรียกว่าอยู่ใกล้ที่ไหนก็เข้าไปลองเข้าไปเลือกได้เลยสำหรับเจ้า 2ตัวนี้ครับผม
ครับผม
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้
โอเค ครับผม
เราขอตัวลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ